บินขึ้นไปนะ
ฝึกซ้อมพาราไกลดิ้ง ทีมขอนแก่น
ปล่อยมันให้มันแล่นให้มันได้รีแลกซ์มัน
ไป
ไปพุ่นไปหาอ้ายพุ่นไป
ไปเลยไป พุ่นเลยนะอยู่พุ่นไป
เขาเจ้าคือบอกงัวมาเลี้ยง
นี่
ไปที่หมูเสาสิซื้องัวอยู่พุ่น
พุ่นเลยไอ้ได้ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วไปพุ่นเลยไอ้ได้ไปพุ่นแล้ว
เขาพาเลือกพาตัวไปฉีดยา
บรรยากาศครับผม บรรยากาศสนามวันอาทิตย์ ของทีมร่มบินขอนแก่น เก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมครับในวันนี้ วันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ลมครับลม ลมดีมาก เดี๋ยวคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการฝึกซ้อมพาราไกลดิ้งของทีมร่มบินขอนแก่นนะครับ โดยใช้เครื่องอะไรไม่รู้ลาก <laughs> เครื่องยนต์ที่ใช้ลากก็จะอยู่นู่นครับ รถกระบะคันสีดำนั่น ห่างจากจุดนี้ก็ประมาณ 100 กว่าเมตรครับ น่าจะเกือบ 200 อาจจะประมาณ 200 เมตร นักกีฬากำลังเตรียมตัวเตรียมความพร้อม ผู้ช่วยครับ ผู้ช่วย เสียบ่ขาดตินาย เอาเสียหูจั่งซั้นบ่ขาดบ่ล่ะติ
พ่อ เชือกอันเส้นเล็กๆ มันคือแข็งแท้
มันเนาะ หลบเพิ่นบัดนี้ หลบเพิ่น เบนเบนมานี่ เสียหลายนี่ เอ้ย จักบาทซะบ่ฮะ
เอ้ย มันนี่เนาะ
พร้อมแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ลอยแล้ว โอ้ย มือหนีตำแหน่ง ไปแล้วครับ ลากขึ้นไปแล้วครับ อีกหน่อยเขาก็จะปลดสายลากครับ เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว โอ้ สูงมากครับ สูงมาก ดูครับ ปลดแล้วครับ ปลดสายแล้วครับ พาราไกลดิ้ง เห็นไหมครับ นี่คือสายนะครับ ร่มของสาย แล้วมาดูเป้าครับ มาดูเป้า ว่าจะแม่นแค่ไหนครับ ร่มร่อนพาราไกลดิ้งสีสวยมาก อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ สวยงามปะล้ำปะเหลือ ถึงไหมครับ น่าจะเลย ต้องวนอีกรอบหนึ่ง ลงได้ครับ ลงได้ ลงได้ครับ เลยเป้าครับ เลยเป้า เป้าอยู่ไหน เป้าอยู่ไหน <coughs> เป้า เป้าอยู่ไสบุ อันนี้เป้า
เอามาสิ เหยียบ
เป้า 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 ต้องเหยียบ อันนี้มันจั่งสิดัง
เออ เหยียบดู เหยียบ
อ๋อ ลองเหยียบดูครับ มันสิดังบ่
ในวงกลมมันมี 15
อ๋อ
บ่ถืกปานใดเด้น่ะ
ต้องสีขาวมันจั่งดังนั่นบ่ อ๋อ
คือบ่ขึ้น
เหยียบบ่ถืก
มันก็บ่ขึ้นแหม
ค้างอยู่ครับ
เฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย
ตัวเลขมันค้างครับ ต้องให้ตัวเลขมันลบซะก่อน
โอ้
มันน้ำลดไหม
ประมาณ 3 ชั่วโมง
ปึ๊บ ลบปั๊บ กรรมการเขาสิเหลียวเห็นเลย
แล้วได้สี่ ขนาดเหยียบจุดขาวเลย <laughs> ขนาดเหยียบจุดขาวยังได้สี่
โอ้ โอ้ มันต้องค้างหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสั่น กรรมการเขาสิเหลียวทัน มันลบเลยเดี๋ยว
วังหนึ่งแล้วคือเหยียบแม่นเนาะ
เอาเหยียบมัน
คัน
มัน 00
โอ้ ต้องแม่นอีหลีตัวนี้ น้ำหนักต้องได้เลย บ่แม่นเอาส้นน่องเหยียบเลยติ แม่นบ่
ตีนเหยียบเลยล่ะ ทันตีนมันก็สิได้อยู่ เดี๋ยวให้มันลบก่อน เดี๋ยวค่อยเหยียบมัน เอาเหยียบมัน
บ่ติด <laughs> ขนาดเอาส้นน่องเหน็ก ต้องเก่งอีหลีเด้นะ จั่งสิดังนี่นะ แม่นบ่ครับ สุดยอด สุดยอด นี่ครับ ลมก็ดีครับ ดีเนี่ย
ยังบ่ได้เลย
อันนี้บ่แม่นทั่วผม <laughs> ขนาดเอาส้นน่องเหยียบไหม
บ่ มันบ่นั่นปานนั้น
เคลียร์ไป ตอนนี้เคลียร์
เอาเหยียบ
ลองครับ บ่ถืก แต่ปานยังหก
โอ้
พู้น ไกล ไกลกว่าเก่า
มันสิขึ้นเอาจั่งใด
ลองไหมครับ ลองเอาส้นน่องแตะ เออนะ
<laughs>
อันนี้ อันนี้เอานิ้วโป้งเลย
ปาที่ท่อ
เออ ต้องแม่นอีหลีตัวนี้ไหม
ต้องมัดตีน มันสงสัย
เสียงอีหยัง
มันยังบ่ได้เลย
น้ำหนักเขานี่เด้ มันโค้ง
มันต้องวัดตีนรองเท้านั่นเนาะ
ว้าย ได้หนึ่ง ขนาดแตะคักๆ จังได้เลขหนึ่ง บ่ได้ 00 เดี๋ยวลอง ความแม่น สนองแตะเบิ่งสีขาวนะ คันถืกสีขาวนี่ฮ้อง ได้หนึ่งคือเก่าอยู่ เดี๋ยวอีลองกด อันนี้กดเอาเลยบาดนี้ เคลียร์ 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 เดี๋ยว ผมจะลองใช้นิ้วกดดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหม กึ่งกลางเลยนะครับ กึ่งกลางเลย ถ้ามันได้ 00 มันจะร้อง จึ๊บ ได้แล้ว <laughs> โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สำหรับคลิปนี้ เก็บบรรยากาศสนามบิน และก็การฝึกซ้อมพาราไกลดิ้งครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ